สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เรืองไกรร้องอีก ให้กกต.สอบพิธา ปมไปดูวอลเลย์บอล-ถ่ายภาพกับนักกีฬา จนสู่การวิจารณ์นำการเมืองมาเกี่ยวข้องกับกีฬา วันที่ 3 กรกฎาคม 2566 นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐ เปิดเผยว่า เช้านี้ได้ส่งหนังสือทางไปรษณีย์ EMS เพื่อขอให้คณะกรรมการเลือกตั้ง กกต. ตรวจสอบว่า สมาชิกของพรรคนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สิ้นสุดลงตามความในรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 7 ประกอบมาตรา 184 วรรค 1 วงเล็บ 3 วงเล็บ 4 หรือไม่ เนื่องจากปรากฏข้อเท็จจริงที่สาธารณชนทราบกันโดยทั่วไปว่านายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ได้ไปชมและลงไปในสนามแข่งขันและถ่ายรูปกับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เมื่อคืนที่ 29 มิถุนายน 2566 และมีการเผยแพร่ภาพดังกล่าวทางสื่อต่างๆ จนนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีการนำการเมืองมาเกี่ยวข้องกับนักกีฬา กระทบกับภาพลักษณ์ของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนั้น นายเรืองไกรยังกล่าวอีกว่า ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 7 ประกอบมาตรา 184 วรรค 1 วงเล็บ 3 วงเล็บ 4 ประกอบข้อเท็จจริงที่ปรากฏโดยทั่วไป กรณีมีเหตุที่ควรขอให้กกต.ใช้ข้อเท็จจริงดังกล่าวมาดำเนินคดีตามความในรัฐธรรมนูญมาตรา 82 วงเล็บ 4 เพื่อตรวจสอบว่านายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ มีการรับเงินหรือประโยชน์ใดๆ จากหน่วยงานของรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจเป็นพิเศษ นอกเหนือไปจากที่หน่วยราชการ หน่วยงานของรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจปฏิบัติต่อบุคคลอื่นๆ ในธุรกิจการงานปกติ และหรือมีการกระทำใดๆ ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม อันเป็นการขัดขวางหรือแทรกแซงการใช้สิทธิหรือเสรีภาพของหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนโดยมิชอบ ตามความในรัฐธรรมนูญมาตรา 184 วรรค 1 วงเล็บ 3 วงเล็บ 4 หรือไม่ อันจะเป็นเหตุให้สมาชิกภาพของนายพิธา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลงตามความในรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 7 ประกอบมาตรา 184 วรรค 1 วงเล็บ 3 วงเล็บ 4 หรือไม่ ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีนิวค่ะ หากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ